สมาคมเพื่อนชุมชน ต้นแบบความร่วมมือของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม เพื่อบ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน
ฉันชอบการออกแบบพื้นที่ต่างๆของป่าชุมชนบ้านศาลเจ้านี่จัง
คนที่นี่นะก็เห็นคุณค่าหลักแล้วก็หวงแหนป่าพื้นนี้มากๆเลย
ที่นี่เป็นสถานที่แบบป่าอนุรักษ์ที่จับต้องได้ มีตลาดชุมชน ห้องเรียนในป่า สวนสาธารณะ และพื้นที่สำหรับครอบครัว
และถึงแม้จะอยากให้คนใกล้ชิดธรรมชาติก็จริง แต่ก็ไม่ได้เกิดการรบกวนธรรมชาติ มีการออกแบบทางเดินยกระดับ เพื่อไม่ให้รากต้นไม้ได้รับผลกระทบใดๆด้วย
แม้กระทั่งอาคารกิจกรรมเนี่ยนะก็ยังจะแทรกตัวอยู่ในต้นไม้ไว้ด้วยอีกเพื่อให้เกิดความร่มรื่นลดการใช้พลังงานไฟฟ้า
ดีจังเลยนะ พอได้เห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้อาศัยอยู่ที่ระยองนี่ มีความใส่ใจต่อคนและธรรมชาติอย่างลงตัว
บ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน